สวัสดีในวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องข้อสอบภาษีค่ะ ข้อสอบข้อนี้นะคะมาจากข้อสอบความรู้ชั้นเนติบัณฑิตปีการศึกษา 2566 ค่ะ คำถามก็คือ บริษัทหมอนทองจำกัดประกอบธุรกิจลงรับซื้อทุเรียนในปี 2565 บริษัทหมอนทองจำกัด ให้นายก้านยาวเป็นผู้ติดต่อขายทุเรียนให้แก่บริษัทหลงลับแลจำกัดจำนวน 50,000 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 200 บาท เป็นเงิน 10 ล้านบาท โดยบริษัทหมอนทองจำกัดให้ค่าตอบแทนในการติดต่อแก่นายก้านยาวร้อยละ 5 เป็นเงิน 500,000 บาท และบริษัทหมอนทองจำกัดได้ส่งมอบทุเรียนให้แก่บริษัทหลงลับแลจำกัด ครบถ้วนแล้ว ในปีเดียวกัน นายก้านยาวได้นำเงิน 500,000 บาทไปซื้อที่ดินมีโฉนดจำนวน 10 ไร่ เพื่อทำสวนทุเรียน แต่ขาดเงินลงทุน ต่อมาในปี 2566 นายก้านยาวจึงขายที่ดินไปในราคา 600,000 บาท ให้วินิจฉัยว่า ข้อก นายก้านยาวต้องนำเงินที่ได้รับจำนวน 500,000 บาทมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและนำรายรับจากการขายที่ดินจำนวน 600,000 บาทมาเสียภาษีธุรกิจเฉพาะหรือไม่อย่างไร ขอไข่ บริษัทหมอนทองจำกัดต้องนำรายได้จากการขายทุเรียนจำนวน 10 ล้านบาทมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลและเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่อย่างไร เรามาดูธงคำตอบกันค่ะ กอไก่ เงินค่าตอบแทนจำนวน 500,000 บาทที่นายก้านยาวได้รับจากบริษัทหมอนทองจำกัด เป็นเงินที่ได้รับเนื่องจากการที่นายก้านยาวเป็นผู้ติดต่อขายทุเรียน เป็นเงินได้พึงประเมินตามประมวลรัษฎากรมาตรา 39 ดังนั้น นายก้านยาวจึงต้องนำเงินจำนวนดังกล่าวมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา การขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางการค้าหรือหากำไร อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะตามประมวลรัษฎากรมาตรา 91/2 วงเล็บ 6 และตามพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไรฉบับที่ 342 พ.ศ. 2541 มาตรา 4 วงเล็บ 6 กำหนดให้การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่เข้าลักษณะตามวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 หรือวงเล็บ 5 ที่ได้กระทำภายใน 5 ปีนับแต่วันที่ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์และไม่เข้าข้อยกเว้นนั้น ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ เมื่อนายก้านยาวซื้อที่ดินมีโฉนดมาในปี 2565 และขายไปในปี 2566 จึงเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ภายใน 5 ปีนับแต่วันที่ได้มา ดังนั้น นายก้านยาวจึงต้องทำรายรับจากการขายที่ดินจำนวน 600,000 บาทมาเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ขอไข่ บริษัทหมอนทองจำกัดประกอบธุรกิจโรงรับซื้อขายทุเรียน มีรายได้จากการขายทุเรียนจำนวน 10 ล้านบาท อันเป็นรายได้จากการประกอบกิจการตามประมวลรัษฎากรมาตรา 65 วรรค 1 และมาตรา 66 วรรค 1 ดังนั้น บริษัทหมอนทองจำกัดจึงต้องนำรายได้จากการขายทุเรียนจำนวนดังกล่าว มาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล บริษัทหมอนทองจำกัดประกอบธุรกิจโรงรับซื้อขายทุเรียนอันเป็นการขายสินค้าในทางธุรกิจหรือวิชาชีพ จึงเป็นผู้ประกอบการตามประมวลรัษฎากรมาตรา 77/1 วงเล็บ 5 เมื่อบริษัทหมอนทองจำกัดเป็นผู้ประกอบการจึงมีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา 82 วงเล็บ 1 แต่เงินที่ได้จากการขายทุเรียนจำนวน 10 ล้านบาท เป็นรายรับที่ได้จากการขายพืชผลทางการเกษตร ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา 81 วงเล็บ 1 วงเล็บกไก่ ดังนั้น บริษัทหมอนทองจำกัดจึงไม่ต้องนำรายรับจากการขายทุเรียนจำนวนดังกล่าว มาเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม